ครับคลิปนี้เราก็จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการหาเลขอันเป็นมงคลในงวดของประจำวันที่ สิบหก ของเดือนพฤศจิกายนให้ในแต่ละ วันนั้นได้รับรู้กันว่ามีเลขอะไรกันบ้าง คำเตือนคลิปนี้เราจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชม เราไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้น วันนี้เราได้จัดหาเลขมงคลในงวดของวันที่ สิบหก ของเดือนพฤศจิกายนให้ท่านได้รับฟังรับชมกัน ว่าในแต่ละวันนั้นมีเลขอะไรที่เป็นเลขที่เป็นมงคลสำหรับเราจะซื้อไว้ติดเนื้อติดตัวติดตนจะเป็นมงคลอย่างยิ่ง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในช่วงนี้ ท่านจะมีโชคมีลาภด้วยเลขมงคลเราก็ไปจัดหาเอามาให้ท่าน ได้รับรู้กันสำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ในช่วงของวันที่ สิบหก ของเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นั้น ท่านจะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อนด้วยเลขมงคลอันนี้นั่นก็คือเลขห้า เลขห้าจะเป็นเลขที่ดีสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ในงวดของวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้นั้นท่านจะมีโชคมีลาภจะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อนถ้าหากว่าท่านจะซื้อ หรือว่าท่านจะหาเลขให้มีเลขห้าติดเนื้อติดตัวติดตนไว้จะเป็นเลขที่เป็นมงคลอย่างยิ่ง แต่ก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณ ในการที่เข้ามารับฟังด้วยก็แล้วกัน ต่อมาสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนของวันที่ สิบหก นี้นั้น ท่านจะมีโชคมีลาภด้วยเลข ที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์นั่นก็คือเลขสาม เลขสามจะเป็นเลขที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ จะมีเลขอะไรก็แล้วแต่ท่านจะต้องมีเลขสามติดเนื้อติดตัวติดตนไว้ จะเป็นเลขที่เป็นมงคลจะทำให้ท่านนั้นมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก็ว่าได้ ในช่วงของวันที่ สิบหก ของเดือนพฤศจิกา ท่านฟังกันแล้วก็ท่านใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังกันด้วยก็แล้วกัน เราไม่สนับสนุนการพนันแต่เราให้เลขมงคลเพื่อเป็นสิริมงคลของคนวันจันทร์ที่จะทำอะไรก็ให้มีเลขสามติดเนื้อติดตัวติดตนไว้ ต่อมาท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ในช่วงของวันที่สิบหกของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้นท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ท่านจะมีเลขดีเลขที่เป็นมงคลควรมีติดเนื้อติดตัวติดตนไว้นั่นก็คือเลขหก เลขหกจะเป็นเลขที่ดีเป็นเลขที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ในช่วงของวันที่สิบหกของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้นท่านจะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อนเรียกว่าถ้าหากว่าคนเกิดอยู่ในวันอังคาร จะหาเลขอะไรก็แล้วแต่ให้มีเลขหกติดไว้ท่านจะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อนถือว่าเป็นเลขดีเป็นเลขที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันอังคารในช่วงนี้ ท่านฟังคลิปของเราก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณ ในการรับฟังรับชมกันด้วยก็แล้วกันที่เรามาบอกนี้นั้นก็คือเป็นเลข ที่เป็นมงคลประจำตัวหรือว่าประจำคนที่เกิดอยู่ในวันอังคารในช่วงนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ กันบ้าง <coughs> ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพุธ ในช่วงของเดือนพฤศจิกาของวันที่สิบหกนี้นั้น ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพุธจะหาเลขที่เป็นมงคล ติดเนื้อติดตัวติดตนนั่นก็คือเลขแปด เลขแปดจะเป็นเลขที่ดีเป็นเลขที่เป็นมงคลมีติดเนื้อติดตัวติดตนไว้จะเป็นมงคลอย่างยิ่งท่านจะมีโชคมีลาภในวันที่สิบหกท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก็ว่าได้คนที่เกิดอยู่ในวันพุธจะมีโอกาสดีจะมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านในเมื่อท่านมีเลขแปดอยู่ ติดเนื้อติดตัวติดตนท่านจะมีเลขอะไรก็แล้วแต่ให้มีเลขแปดติดไว้บ้างท่านจะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อนในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ ท่านฟังคลิปของเราก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยก็แล้วกัน ต่อมาท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสของในช่วงของวันที่สิบหก ของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้น <coughs> ในช่วงนี้เราก็ได้จัดหาเลขอันเป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัส ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านมีเลขเก้า เป็นเลขที่ดีเป็นเลขที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัส ท่านจะทำอะไรมีเลขอะไรก็แล้วแต่ ก็ให้มีเลขเก้ายึดไว้เป็นหลักท่านจะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อน ในช่วงของวันที่สิบหกนี้นั้นดวงของท่านจะมีความแข็งแกร่งมีความโดดเด่นมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาท่าน ด้วยเลขที่เป็นมงคลนั้นก็คือเลขเก้าประจำคนที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสในช่วงนี้ ก็ขอให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยก็แล้วกัน ในช่วงนี้ถ้าหากว่าคนเกิดอยู่ในวันพระฤหัสมีเลขเก้าจะเป็นเป็นโชคเป็นลาภที่ดีสำหรับท่านในช่วงนี้ ต่อมาคนที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ ในช่วงของวันที่สิบหกของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้นดวงของท่านจะสมพงษ์มีโชคมีลาภเกี่ยวกับเลขมงคลนั่นก็คือเลขสี่ เลขสี่จะเป็นเลขที่ดีสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในช่วงของวันที่สิบหกพฤศจิกายนนี้นั้น ถ้าหากว่าท่านจะซื้อหรือว่าท่านจะหาอะไรก็แล้วแต่ให้มีเลขสี่ติดไว้ท่านจะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อนเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาหาท่านเรียกว่าโอกาสดีๆโอกาสทองนั้นมาถึงท่านแล้วนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ การฟังคลิปของเราก็อีกเช่นเดียวกันในท่านใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังด้วยก็แล้วกัน สำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันศุกร์เลขที่เป็นมงคลนั้นก็คือเลขสี่ ถ้าหากว่าท่านจะมีเลขสี่ติดเนื้อติดตัวติดตนก็จะเป็นมงคลอย่างยิ่งในช่วงของวันที่สิบหก ของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้น ต่อมาคนที่เกิดอยู่ในวันเสาร์วันนี้ ก็ถือว่าดวงของท่านมีความแข็งแกร่งมีความโดดเด่นในด้านของโชคลาภเงินทองก็จะมีสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในช่วงนี้ในช่วงของวันที่สิบหกของเดือนพฤศจิกา เลขที่เป็นมงคลนั้นก็คือเลขหนึ่งเลขหนึ่งจะเป็นเลขที่ดีสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้นดวงของท่านมีความสดใส ทำอะไรก็มีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อน ถ้าหากว่าท่านจะหาเลขก็ให้มีเลขหนึ่งติดไว้สำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในช่วงนี้การฟังคลิปของเราให้ท่านใช้วิจารณญาณ ในการรับฟังในช่วงนี้ด้วยก็แล้วกัน คลิปนี้เราจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังกันก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้ว ทั้งหมดเจ็ดวันเกิดนี้ จงโชคดีไม่ว่าท่านจะนึกคิดสิ่งไรขอให้ท่านได้ ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนานึกเงินก็ให้ไหลมากอง นึกถึงทองก็ให้ไหลมาจนท่วมเธอในช่วงนี้ขอให้ท่านถูกหวยเบอร์ รางวัลที่หนึ่งกันทุกคนก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปนี้จงโชคดีเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี